ยาเคมีบำบัดหรือที่รู้จักกันในชื่อคีโม เป็นยาที่ออกฤทธิ์ต้านหรือทำลายเซลล์มะเร็งครับ จะทำลายเซลล์มะเร็งแบบไม่เจาะจง ซึ่งทำให้เซลล์ปกติก็โดนไปด้วยครับ จึงเป็นผลทำให้เกิดอาการข้างเคียงมากกว่ายามุ่งเป้า เช่น ผมร่วง เม็ดเลือดขาวต่ำ อ่อนเพลีย ซึ่งวิถีนี้ครับเป็นหนึ่งในการรักษามะเร็งที่มีมาอย่างยาวนานเลย ผู้ป่วยส่วนใหญ่ครับก็มักจะกังวลเกี่ยวกับผลข้างเคียง และถึงแม้ว่าการรักษาจะได้ผลดีครับ แต่จะมีผู้ป่วยส่วนหนึ่งเท่านั้นที่สามารถรับการรักษาในระยะยาวได้ โดยปัจจุบันครับเราก็ทราบกลไกการเกิดโรคมะเร็งมากขึ้น ส่วนหนึ่งเกิดจากการมีความผิดปกติในระดับเซลล์ มีการส่งสัญญาณในการเจริญเติบโต มีการแบ่งเซลล์ที่มากกว่าปกติ และไม่สามารถควบคุมได้ จึงนำมาสู่การคิดค้นยามุ่งเป้า ที่ไปยับยั้งขบวนการดังกล่าวได้อย่างตรงจุด โดยยามุ่งเป้าเนี่ยครับจะทำลายเซลล์มะเร็งแบบเจาะจง ต้องมีการตรวจยีนกลายพันธุ์เพื่อวางแผนการรักษาที่เหมาะสมที่สุด แบ่งการรักษาผู้ป่วยตามชนิดของโรคยีนกลายพันธุ์ พบยีนกลายพันธุ์ตัวใด ก็จะเลือกใช้ยามุ่งเป้าที่ตรงกับยีนกลายพันธุ์ตัวนั้น เลือกการรักษาที่เหมาะสมกับผู้ป่วยที่สุด ซึ่งยามุ่งเป้าเนี่ยแหละครับเป็นการรักษาที่เหมาะสมกับแต่ละบุคคล เพิ่มโอกาสในการหายขาดจากโรคมะเร็งทำให้เซลล์มะเร็งเป้าหมายยุบลงได้ เพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย อาการข้างเคียงน้อยกว่าคีโมครับ